โยสวัสดีวัยรุ่นตัวเหลี่ยมทุกคน คลิปนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ให้จบด้วยวงล้อนี้ มันจะมี หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ห้า กับ แปด มา ขอเวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไป โอ้โห
โอ้โห
โอ้ชิลเกิน
เย้
ผมมีเวลา แปด ชั่วโมงในการไปจบ Ender Dragon ถ้าไม่ทันเวลาเนี่ย ผมสองคนจะยอมสระผมด้วยซอสมะเขือเทศเลยนะครับ เนี่ยจะละเลงใส่หัวเลยนะครับ เยิ้มๆเลยใช่ไหมเจมส์
ใช่ขยี้ด้วยใช่ปะ
ขยี้ในหัวเลย ก็ก็ไปดูคลิปนะครับ ผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ เอากด กดไลค์ ยังอีก แค่กดไลค์น่ะ ทุกคน มาเจมส์เปิดมาก็ตอน อุ้ย ประตูนรกเจมส์ เฮ้ย เราโคตรโชคดี ตอนนี้เวลานับอยู่นะครับ อยู่ขวาบนนะ กูขอกูขอ
เฮ้ยเจมีหมวกกับตรงนี้
<laughs> กูขอ
เฮ้ยมีหินเหล็กไฟพอดีเลย
อาเจมส์ <coughs> หมวกหมวก
ขอหนึ่งขอหนึ่ง
<coughs> โอ้ย
เฮ้ยซอมบี้
โอ้ยซอมบี้ อืม ลุมเซิงเจมส์ อืม อืม เฮ้ย เจมส์ เจมส์ เราไปขุดไม้ก่อน
นี่
ผมจะ challenge ตัวเองนะครับ ด้วยการที่จบภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงก็พอนะ ใช่ไหมเจมส์
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยจะไปเล่น Skibidi Toilet กันต่อ
อ่าได้ไฟแช็กละ
ขุดไม้เสร็จนะครับ ไปกันต่อ เจมส์หาหินหน่อย หาหินหน่อย เรา เรา เราต้องทีมเวิร์กนะครับ คือตอนนี้ผมต้องหาแร่เหล็กกันให้ได้ก่อนนะ เพื่อที่จะไปขุดทองกัน แต่ปกติก็ขุดทองอยู่นะครับ ขุด ขุดขุดที่ตูด
เฮ้ย
เฮ้ย
กูโดนกูโดน
<laughs> มันมันลงไปหามึงเหรอ
กูจะตายเออ
โอเคแล้วช่วยอยู่
เยอะ
เปิดมาก็มืดเลยอ่ะ มันจะเปิดคลิป
เจอฐานอย่างเงี้ยพอดีเลย
นี่ไงเจมส์ อ๋อ มันจะถ่านง่ายเพราะเราอยู่ไบโอมนี่ไง ไบโอมน้ำ ไบโอมน้ำแข็ง ถ่านมันเยอะมากว่ะเจมส์ เราเดินไปตรงเขาก็เจอละ เราจะทำอะไรดีทุกคน หาเหมืองลง เจอแล้ว เฮ้ย น่ากลัว
โอ้ย
โอ้ ข้างล่างมีอะไรบ้างเนาะ
เจอเหมืองอ่ะเจ
ใช่ใช่อยู่ตรงกู วิ่งเลยประตูนรกมานิดนึงก็เจอละ อ่า เราได้ถ่านมาหนึ่งอันนะครับ หมูถ่านเยอะมาก
สวัสดีน้องคิปปี้ระเบิดไป นี่
โอ้ เสียงระเบิดเจมส์ ลงมาแล้ว
เฮ้ย
อะไร
คิปปี้อยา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  หมาหมา
เฮ้ย ซอมบี้เล็กทุกคน ผมเกลียดเสียงซอมบี้เล็กมากเลย แปดชั่วโมงนี่ผมไปหลับรอสี่ชั่วโมงได้เนี่ย อยากให้ทำ challenge Minecraft อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ก็ขอยากๆหน่อยละกัน ใช่ไหมเจมส์
ใช่
จบไปเนอร์ดราก้อนภายในห้านาทีอย่างเงี้ย อืม เจอแต่ถ่านเหรอทุกคน ถ้ำอย่าเรียกตัวเองว่าถ้ำเลยเหล็กไม่มีเลย โหมันลึกมากเกมถ้ำเนี้ย แต่ไม่มีเหล็กให้เลย เจอเจอแล้ว โหว่าจะเจอเหล็ก เจอเหล็กอีกแล้ว เย้ ไม่น่ามีทางไปต่อแล้วนะครับ มันลึกมากเลยที่เนี้ย เย้ ยุคเหล็ก โล่หนึ่งอันนะครับ ของจำเป็นเลยโล่ กัน damage เอ่อ ก้อนกรวด โอเค โอ้โห ตีครั้งเดียวได้หินเหล็กไฟ ดวงวันนี้ใช้หมดแล้ว บอกเลย ได้แล้ว เรามีทองเก้าอันนะครับ เราต้องเอาทองเนี่ยไปแลกกับตัว อ่า ในนรกนะ เออแตกแล้ว อะไร
เนี่ยถ้าถ้าเรามีถังน้ำเรามาตักตรงนี้หนึ่งอันแล้วก็น้ำใส่วางตรงนี้หนึ่งอัน
นี่ไง ต้องเอาน้ำก่อน
ตรงนี้มีลาวาอีกหนึ่งใช่อันนี้ปิดไว้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีน้ำไหมวะแถวนี้ทำละประตูเลยปะ
ลาวาปิดไปตรงนี้ทำดิทำดิทำประตูเลยไปเลยเนี่ย
มีเหล็กเยอะปะเอ้ยน้ำอยู่ตรงนี้เตใกล้ๆเอาถังมา
อาถัง เฮ้ย มันดูดเราตายได้นะครับตอนนี้ เออ พูดถึงหิมะแล้วลืมไปเลยนะครับว่าเราทำประโยชน์กับมันได้ นี่ไงทุกคน คือเราเอา snowball เนี่ยไปทำนี้ได้นะทุกคนแบบว่าเอาไปปาใส่พวกอ่ะไอที่ฮิวเลือดมังกรอ่ะ
สุมเรียบร้อย
เอ อ จดเลยไปไปทุกคนเราไปนรกกันดีกว่า ขอเจอปราสาทแบบอุ้ยแก๊สแก๊สเจม เดี๋ยวประตูพังไอ้เจม ตายโอ้โห เจกูเก่งไงเพื่อน
เก่งเฮ้ยป่ายเนื้อฟูป่ายเนื้อฟู
เออนี่ไงทุกคนป่าที่จะมีแต่ Enderman ปราสาทมีไหม
เดี๋ยวกูไปฟาร์มกูไปฟาร์มรอแล้วกัน
มาขุดทองนะครับเราต้องหาตัวแรก นี่ไงทุกคนลูกมันเอาไปหนู เอาไม่ใช่นี่หว่า <laughs> คนละตัวไอ้มันผิดเล่นโอ้โหไบโอมดีมากเกิดมาดีมากเอ้ยมีมีปราสาทปะ
กำลังหาอยู่
อ๋อโอ้ยเจอกูจี้กูเจอประตูนรกในนี้อีกเว้ยเจมประตูนรกใน Nether มัน
เฮ้ยมีทอง
มันมันมีด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้
มีมี
โอ้มีทองโอ้โหทุกคนขวานทองดาบทอง <laughs> โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าดาบทองเจมกูเลยมาคนละฝั่งกับมือแบบนี้ ไม่เจอเฮ้ย
ใช่ใช่
เราสู้กับแก๊สนะทุกคน ไม่สู้แล้วตียากเกิน เรามาแลกทองนะครับนี่ไงตัวนี้เอาไปหนู อุ้ยได้แล้วหนึ่งอันในเดอโพเอ้ยสี่อันอุ้ยสวยเจม
สวยสวยสวยกูกำลังแรกเหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปขุดทองนะครับระหว่างที่มันนี่อยู่
เฮ้ยมันไล่กู
เอาไปเอาไปเอาไปแลกเอาไปแลก ดรอปอะไรมามั่งวะเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยยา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 กูแค่ขุดทองนิดเดียวเองเพื่อนแล้วทางกลับมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ย Enderman
เฮ้ยทุกคนน้ำยาทนไฟ สวยลูกธนูด้วยทนไฟแบบกระจายด้วยนะเจม
เฮ้ยดีดีเผื่อกูตกแล้ววะ
เดี๋ยวกูโยนให้ตัวเองก่อน มันแลกแลกช้ามากเลยตัวเดียวเองเหรอ เราขุดอันนี้ไปก่อนนะครับบล็อกทอง โอ้โห Enderman สี่ตัวเจมส์ต้องกูเนี่ย
ดีมันเด้
โอ้ทุกคน Enderman สี่ตัวเราหาทำเลในการเข้าไปก่อนนะครับทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเราตายฟรี เจมส์กูได้แล้วโหสี่ตัว มองตาทุกตัว ตายหนึ่ง drop ด้วย drop สองแล้ว drop สามอู้ drop สามดวงเจม <laughs> เรามีเจ็ดอันแล้วทุกคนนะเด้อโพ เจมหาปราสาทหาปราสาทตอนนี้เวลาผ่านไปจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเราต้องทำอะไรให้ให้เร็วที่สุดแลกของแลกของ สองตัวเลยนี่แหละ ขอโอ้โหแยงมุมขอ ender pearl ขอ ender pearl อีกลูกนึงอีกสี่อันนะครับ ender pearl โอ้โหรองเท้ารองเท้าวิ่งความเร็วแน่เลยผมว่าเนี่ยอันเนี้ย
เอ๊ะ เฮ้ยกูได้เหมือนกันเด้
จริงเหรอ
เออ
เกลือแล้วเนี่ย เรามีทองต้องเยอะนี่หว่าเราให้โอกาสมันแค่คนละสองรอบนะถ้ามันเกลือเราจะเปลี่ยนตัวนะครับ เราเจอ Enderman อีกทุกคน มาเราจะสู้ Enderman มาดิมึงวับมาดิ ไม่วับมาวะ เราบล็อกให้ลูกพี่เขาเดินก่อนนะครับเฮ้ย
อะไรเต
โอ้ เกือบไปนะทุกคนแม่ง กูไปต่อบล็อกให้มันเดินมาไงมันตีกูกูสาช่วยมึงนะ มาดิ เข้าไป อืมโอ้ยจับหนึ่ง ตายไม่ drop
Hello, motherfucker.
โอ้ มัน warp มาใกล้ๆผม อะไรของมึง ตายได้มาแค่อันเดียวนะครับจากสี่ตัว ตายสองโอ้โห drop สองลูกอ้ามีสิบลูกแล้วเจม โอ้ธนูนี่ผมได้ธนูมาเว้ยผมไปยิงใส่แก๊สดูทุกคน ไอ้ทีเดียวตาย <laughs> ถ้ามันให้เกลือผมนะสามรอบเนี้ยผมจะฆ่ามันทิ้ง อืมรอบนี้เกลือแล้วเอาแรกอีกสองรอบเรายังง้างธนูใส่หัวมันเลยนะครับมึงตายแน่ถ้ามึงให้กูเกลือ ender pearl รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมีโอกาสแก้ตัวนะเดินหนีเดินหนีโอ้โหธนู อะไรของมึงเหรอ ตายบอกแล้วว่าอย่าให้เกลือเยอะไม่ชอบนี่ทุกคนเราวิ่งไวมากเรามี soul sand อ่ะโอ้โห ต่อต่อบล็อกไวขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์สิอ้อน ตรงนี้ไม่มีนะผมจะไปกันต่อเลย จริงๆผมใช้ ender pearl เดินทางดีกว่าทุกคนอืมเกลือทั้งนั้นเลย ไปเดินทางกันต่อนะครับ ว่าเรามีปราสาทแหละคือเราต้องการแค่แท่ง blaze นะครับตอนนี้แท่ง blaze คือสำคัญมากเฮ้ยแม่งไม่มีให้เลยอ่ะ ผมรู้วิธีเอาตัวรอดในการขาดอาหารแล้วเราเก็บเห็ดเอาไว้ครับเห็ดซุปเห็ดนะคือซุปเห็ดนี่แม่งได้นี่เยอะมากได้ค่าอาหารนะทุกคนแต่มันรกคลังกระเป๋ามาก เลยเก็บเห็ดไว้ให้หมดเลย แต่เห็ดแดงผมไม่ได้เก็บมาระหว่างทางเลยน่าจะหายากกว่า
เจอปราสาทหมูอะ
เอาดิ
ว้าวทุกคนเราเจออะไรเราจะบุกเข้าไปกันครับ
โอ้ย ender pearl ทุกคนสิบหกลูกแล้ว yes yes ตอนนี้เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เรา
เอ่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
ตามไปซะ
เฮ้ยไอเรื่องโผล่อีกแล้วจิม
ไอตัวหมูตรงนั้นมันอยู่ไหนวะ มันตีเรามันล็อกบล็อกโล่เราบ้าได้นะครับไอตัวนี้
ยังไงนะ
มันมันตีแล้วมันจะบล็อกโล่อะโล่มันจะแบบหลุดอะ
เฮ้ยกูเจอปราสาทเหมือนกันมึงอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่
ใช่หรอใช่ใช่ที่เดียวกันหรอ
มีปราสาทไหนก่อนพิกัดไหนมึงอะ
เอ่อห้าร้อยลบสองร้อยหกสองร้อยแปดสิบเอ้ยสองร้อยหกสิบ
กูลบข้างหน้าลบสามร้อยข้างหลัง
อ๋อไม่ใช่แล้วล่ะ โอ้ถ้าตกลงไปกูโดนมันนี่ตายเลยปะเนี่ย ถ้ากูยิงมันนี่มันจะโถบกูใช่ไหม
มันมันถมได้อยู่แล้วถ้ามันถ้ามันอยู่ในเนี้ย
เฮ้ยทุกคนมันจะฆ่าเรามาดีมาดี มาดี ตายโอ้มันจังเลยว่าฆ่าแม่งเนี่ย
มาทุกคนเดี๋ยวเราสำรวจในนี้ต่อนะครับเหมือนจะมีกล่องให้เราอยู่นะแล้วถ้าเราเจอเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นเหมือนบล็อกพิเศษนะครับที่มันจะมีทองอยู่ข้างในนี่นี่นี่ตรงนี้ทุกคนเห็นปะนี่ตรงนี้ต้องมีกล่องทองตรงนี้ดิอ๋อไม่มีเหรอวะ อ๋อนี่ไง หนึ่งก้อนโอ้โหเต็มเลย สามก้อนนะครับอุ้ยสี่ก้อนโอ้ โหอุ้ยห้าก้อนหกเชี่ยกูได้อย่างเยอะเลยเต้เราได้บล็อกทองมาแปดก้อนนะครับ
โอ้มึงเยอะจังเลยว่ามึงเข้าไปข้างในหรอของกูไม่ได้เข้ากูเดินหนีออกมาเลย ชิบหาย โอ้กูตกในลาวา
ยากันไฟอ่ะ
ใช้อยู่ใช้อยู่
โอ้สวยสวยสวย
แม่งปลาเนื้อโพตกมาในลาวาเฉยทุกคนว้าอุ่นจังเลยในนี้ <laughs> อยู่แล้วกูกูกดดิ่งลงมาแล้วกูก็รีบปลาเลยอะถ้าแบบกินมันน่าจะดีกว่าไงเจมส์ แต่อยู่ในลาวาโคตรหนืดไอ้เหี้ย
ไปทุกคนกลับดีกว่า
ว่าน่าจะกูไม่กลับแล้วเจมส์
เราหาทางกลับไม่เจอแล้วเนี่ย เออ
นี่เราจะไม่เจอปราสาทจริงๆเหรอวะเกม Minecraft เพื่ออะไรโอ้ยเห็ดแดงอ๋อสวรรค์เรารอดแล้วทุกคนเรามีอาหารโอ้เห็ดแดงเต็มเลยเอ๊ะกลับมาที่เดิมเหรอทุกคนมันผมวิ่งวนอยู่เลยอะทำไมผมเจอหนังหนังหมูเอ้ยหนังงัววะผมว่าใช่แน่เลยเนี่ยที่เดิมเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วเต้ เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เออ
ทุกคนที่มารู้เจอเลยกูกลับเลยเจมส์ เราเจอตอนหกชั่วโมงสิบสี่นาทีนะคือหาเว้ยมันฆ่ากันทุกคนมารุมโทมเรียบร้อยหมูตาย
โอ้ เย่ ไอ้กูตก
โอ้ยพิกัดไหน
เปิดพิกัดไม่ได้
โคตรโง
ประมาณ ห่กลบหกร้อย
กับอะไรโอ้มึงโง่จังเลยวะเจงบอกให้เกิดพิกัด
มันเปิดไม่ได้ไงเมื่อกี้ที่กูโดนอยู่
มึงก็
อยู่ กูโดนนะเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้อย่าโง่ มึงอ่ะเกต กูต่อบล็อกอยู่เดียวไอ้เอ้ย อ่าอย่างน้อยเราก็ได้ใช้ของหินนะครับไม่ใช้ของไม้มาตั้งนานเมื่อกี้ อ๋อนี่คือการนอนครั้งแรกของผม
นั่นไงของเราทุกคนยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่หายเหรอ
ยังไม่หาย
เหลือครบไหม
น่าจะครบเลยล่ะ
พิกัดอะไรจดมา
แปดสองป่ะนี่ไปทุกคนลุยปราสาทเห็นปะทุกคนเห็นเปล่า
เย้เจมถึงป้อมปราการแล้ว
เห็นปะวะ ยาโฮ โอ้ไดมอนด์ โอเคได้หนึ่งแท่ง
เย้ได้แล้วคืบหน้าแล้วเว้ยเจม
จุด spawn อยู่ตรงไหนวะเนี่ยทำไมหาไม่เจอหาจุด spawn แท่งเบสไม่เจออ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหว
โอเคไปละ
มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ลูกตา
ไปไหนละ
Ender Pearl ไปเรียบร้อยนะครับ นี่เราให้ไปทางนู้นนะเหมือนจะออกทะเลนะครับชัวร์แน่นอนครับยังไงก็ต้องข้ามทะเลผมมีเรืออยู่หนึ่งอันพอดีตามมาเจม
ได้ลงทะเลเหรอ
เออไปนู่นนะครับเราต้องตรงไปทะเลไปเดี๋ยว
ขึ้นไงวะ
let's go ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ห้าชั่วโมงสิบเอ็ดนาทีนะครับถือว่าเราทำเวลาได้ดีนะขออนุญาตปลา
อ่าไป
โอ้โห
โอ้โห
ทะเลยาวเลย โอ้ตรงไปนะครับผมว่าเลยขึ้นเขาไปอีกอะ โอเคไม่แตก
เฮ้ย เอ้า ติดง่ายจังวะ
ตามมาเลยตามมาเลยวิ่งตามมาข้างหน้าหมู่บ้านนะ Take my home to the old taro <laughs>
มาดำน้ำ
อืมมาน้ำมามามาดินมังกรเจม
<laughs> ขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มากูติดเจมทุบทุบ
เอาตาย
<laughs>
<laughs>
มันกลับหลังไปแล้ว
เฮ้ยกลับแล้ว มันต้องวิ่งลงดิ
หลุดแล้วหลุดแล้วเนี่ยขุดลงไปเลย
อ่าเอาลงแล้ว
เหมือนเราจะเจอแล้วนะครับทุกคน
อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเจมส์ทำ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 ท
เฮ้ยอย่าขุดอันนี้นะเว้ยอย่าขุดอันนี้นะเว้ย
<laughs> ำ
โอ้เจมดูถ้ำนี้ดิทุกคนดูถ้ำดิ เวอร์ ต้องลงไปอีกหรืออะไรวะ ต้องลงไปอีกเจมเฮ้ยมันแตกตรงไหนอะเจมตรงนี้เว้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเนี่ย มันมันลงใช่ไหม
ใช่ขุดมาข้างล่างกู นี่มันแตกมันแตกตรงนี้เว้ยลงไปอีกแน่เลยกูว่า เออเจอแล้วหูมัน
เฮ้ยยังไงเต้เจอแล้ว
มันอยู่กับวาเดนเลยเจมใช้สิบอันเหรอโอ้โห
เจอแล้วเจอแล้ว <chuckles>
มันโคตรดวงสวยมึงไม่ตีเหรอเฮ้ยอันเนี้ยขาดอีกต้องสามอันโอ้โห แม่งเราดวงโคตรสวยเลยกล่องอยู่แล้วว้าเราเจอ ender pearl หนึ่งอันเจม ขาดอยู่สองอันแล้วเจม
เกิดในป่าแดง เฮ้ย enderman อ่ะเลเดอร์โพมาหนึ่งลูก จะมาสองลูกอะ
A few moments later.
เจมส์มึงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เจมส์ใส่เลยเพื่อนไปเราจะไปนี่กันดีเอ็น
ปึม ปึม
ตูม มาเลย สี่ชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ โหขอต่อทางเอายาวไว้ก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเสียง Enderman แม่งร้อง
ใครมองตากูไม่ได้มองกูไม่เกี่ยว
ยังไม่ได้มองเลย
กูมองเหรอเจมส์ช่วยกูก่อน
มึงมองตอนไหนทำเพื่อนกูไหมเฮ้ยทำเพื่อนกูไหม หืม หืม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 
เฮ้ยเจมส์มึงตีกู
เอา
ธนูธนูทุกคนธนูต้องเอาธนูมายิง แตกหนึ่ง แตกสอง วู้ฮู้ยังไงก็ไม่โดนซอสมะเขือเทศ แตกสาม แตกโอเค เหลืออยู่เหลืออยู่
โอ้ยโดนพิษโดนพิษ
ระวังระวัง แตกไหว แตกวู้กูยิงเว้ย มันเหลือกี่เสาอะเจมสองไหม
อุ้ย ฝั่งนี้แตกแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้
ปึ๊บ
แตก
เฮ้ยสวย
กูยิงใช่ไหมกูยิงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วทุกคนจะจบแล้ว ender dragon เราจะไม่ได้ทำมะเขือเทศ โอ้โอ้มันโอ้ อู้กูเกือบตายเจมกูโดนมันโดนมันปัดอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวเจมตาย กูตีอยู่ โอ้ยเจมมึงตาย
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้โดนโดน Enderman หรือว่า dragon วะ
เอาธนูมึงกางเกงมันลงอีกแล้วมันจะลงอีกแล้วเจมรอตี เอาเจมมึงมันตีเว้ยมันตี
พิษพิษ
อ๋อมันห้ามไปข้างหน้าเว้ยเจม โอ้ยกูจะตาย ไอ้เดอร์แมนด้วยนะเลยเจมส์โดนแมนตามเจมส์ช่วยกูก่อน ว้าจะไม่ต้องเก็บของอย่าเก็บของกูมันจะมั่ว
โอ้ย เฮ้ยโดนงัด
โอ้ เจ๊กูจะฆ่ามัน
เอามันเอามัน
แม่งตีไม่ถึง สวย เย้ทุกคนสี่นาทียี่สิบสี่วิเราจบมังกรได้
เวลเวลเวล
โอ้โห ปาเจมส์ลงเจมส์
โอ้เวลยังเยอะเวลยังเยอะ
วู้ฮู้จบไปครับแล้ว ไอ้โคตรมันอ่ะเจมส์ใช้เวลาประมาณแล้วเหลือเวลาสี่ชั่วโมงยี่สิบสามวิใช้ใช้ไปต้องครึ่งนึงอ่ะทุกคนไปแล้วครับทุกคนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มานะเดี๋ยวบ๊ายบายคนดูหน่อย
บายบายแต่ไม่ได้อยู่ในเกม
บ๊ายบายกดไลค์ด้วยนะครับ